โอเค มีประเด็นที่น่าคุยกันวันนี้ครับมี คดีปกครองเพิ่งเข้ามาและน่าสนใจมาก เป็นเรื่องของกรณีการฟ้องขอเพิกถอนกฎ นะการเพิกถอนกฎนั้นนะครับมีประเด็นที่ น่าสนใจอย่างไรอีกสักครู่ <laughs> บอกเวลามีตั้งเยอะแยะก็ไม่จัดนะ พอเข้ารายการก็บอก <laughs> นะ อ่ะ คืออย่างนี้ท่านฟัง เอ่อมันมีประเด็นที่ทางด้านของผู้เสียหาย ผู้ฟ้องคดีใดหนึ่งนะครับมีการยื่นฟ้องคดี นะครับต่อศาลปกครองกลาง เพื่อ ขอเพิกถอน ประกาศ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองฉบับ คือฉบับแรกคือประกาศ เรื่องกำหนด แบบใบสั่งของเจ้าพนักงานจราจร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และประกาศที่สอง การกำหนดจำนวนค่าปรับที่เปรียบที่เปรียบเทียบปรับตามความผิดพรบจราจรทางบก พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี หกสาม อ่าเห็นไหม ถ้าท่านติดตามเรื่องของกรณีเรื่องของใบสั่ง ครับเรื่องของประกาศ การ ออกระเบียบ อะไรทั้งหลายเนี่ยท่านจะรู้ดีว่าช่วงนั้นจะมีข้อประเด็นข้อท้วงติงข้อพิพาทบอกเอ๊ะ การที่ออกมาตรการในการที่จะ ใคร ไม่ชำระค่าปรับ จะต่อภาษีไม่ได้จำได้ไหมเออ จำได้ไหม <laughs> ที่ ไม่ชำระค่าปรับ จะต่อภาษีไม่ได้ เป็นประเด็นที่มีการโต้เถียงบอกเอ้าถ้าอย่างนั้น เงินก็อาจจะเงินภาษีต่อทะเบียนรถยนต์ก็อาจจะไม่เข้า นะครับคลัง ก็จะกระทบต่อรายได้นะครับของกรมขนส่ง นะก็เลยมีการ หารือไปที่คณะกฤษฎีกา คณะกฤษฎีกาก็มีการตีตกไปบอกว่าเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องของการที่ใช้สิทธินั้น กระทบต่อเรื่องของสภาวะการคลังด้วยนะครับเงินทองอาจจะไม่เข้าคลัง ก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องของ สภาพรายได้ <laughs> เอา ก็อย่าไปต่อภาษีนะ แต่ต่อไม่ได้เพราะปัญหาเรื่องของ ไม่ต่อภาษีให้ไม่ต่อภาษีให้ ผมไปนะ ดังไหม ดังไหมครับดังไหมครับ โอเคไหมครับ ถอดไมค์เลย ชัดเจนนะครับ โอเค อ่าดังแล้วนะต้องถอดออกเลย <laughs> คือคือทั้งสองฉบับนี้มีประเด็นที่น่าสนใจ นะครับมีเรื่องของกรณีที่ ร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว นะครับที่มีเรื่องของการปรับปรุง นะครับเรื่องของค่าปรับตามใบสั่ง เรื่องของการกำหนดแบบของใบสั่ง นะครับและก็เรื่องของการชำระภาษี นะครับเป็นประเด็นที่ทางด้านของ ผู้เสียหายบอกว่า มีผลกระทบ ต่อตัวเอง ก็เลยจึงใช้สิทธิ์ในการที่จะฟ้องศาลปกครอง เบื้องต้น เบื้องต้นเรื่องนี้ครับท่านผู้ฟังครับศาลปกครองกลาง นะครับได้รับคำ ฟ้องแล้วปรากฏว่า ศาลเอง นะครับก็มีการสั่งจำหน่ายคดีออกจากสารบบเพราะศาลมองว่าการเพิกถอนกฎ คือกฎกตรทั้งคู่นะกฎเรื่องของเกี่ยวกับ เอ่อ อะไร กฎเรื่องของแบบของ ใบสั่ง เจ้าพนักงานจราจร และก็กฎ ประกาศเรื่องของกำหนดค่าจำนวนค่าปรับ ตามรูปแบบ นะ เมื่อ มีสภาพบังคับเป็นกฎ การเพิกถอนกฎ จะต้องเพิกถอนภายในระยะเวลาเก้าสิบวัน ดังนั้นการที่ การที่ผู้ฟ้องคดีนั้นยื่น ฟ้องคดีเกินกว่ากรอบระยะเวลาเก้าสิบวัน เพราะคำขอนั้น เป็นเรื่องของกรณีการเพิกถอนกฎ ดังนั้นเพิกถอนกฎก็ต้องฟ้องภายในเก้าสิบวัน ศาลปกครองชั้นต้นตรวจแล้ว บอกว่าผู้ฟ้องคดีนั้น ฟ้องเกินกรอบระยะเวลา ดังนั้นอำนาจการฟ้องไม่มีแล้วหนึ่ง สอง เมื่ออำนาจการฟ้อง ไม่มี การจะพิจารณาข้อเท็จจริงอะไรทั้งหลายนั้น ก็เลย ไม่จำเป็นจะต้องพิจารณาก็จึงมีการ จำหน่ายคดีออกจากสารบบ ผู้เสียหายบอกว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องของประโยชน์สาธารณะ เพราะร่างกฎหมายร่าง กฎทั้งสองฉบับนั้น กระทบต่อประชาชนทั้งประเทศ ดังนั้นเมื่อกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศจึงถือเป็นประโยชน์สาธารณะการฟ้องคดีที่มีลักษณะเพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะนั้นสามารถที่จะ ให้ศาลนั้นใช้ดุลพินิจในการที่จะ รับคดีไว้ได้ ก็เลยมีการยื่นอุทธรณ์ไปที่ศาลปกครองสูงสุด ศาลปกครองสูงสุดก็มีการวินิจฉัยอรรถคดีแล้วเห็นว่าเรื่องของการขอเพิกถอนประกาศกฎจราจรทั้งสองฉบับ ก็คือ การกำหนดแบบใบสั่ง เจ้าพนักงานจราจร และก็ประกาศเรื่องของการกำหนดจำนวนค่าปรับ ตามความผิดของพรบจราจรนั้นเป็นเรื่องของผลประโยชน์หรือผลกระทบต่อประชาชนทั้งประเทศ จึงเป็นประโยชน์สาธารณะถ้ามีการวิเคราะห์ข้อเท็จจริง ว่าการออกกฎออกกฎหมายนั้นชอบด้วยหลักนิติบัญญัติชอบด้วยเรื่องของการ กระบวนการในนิติวิธีหรือไม่ก็จะเป็นประโยชน์สาธารณะถ้า ดุลพินิจหรือการตัดสินแล้วว่าชอบไม่ชอบประการใดก็จะเป็น นะครับประโยชน์สาธารณะต่อไปศาลปกครองสูงสุดจึง มีความเห็นกลับ กลับเพิกถอนความเห็นของศาลปกครองชั้นต้น โดยให้ศาลปกครองชั้นต้นนั้นรับเรื่องดังกล่าวไปพิจารณาตามโปรเซสหรือตามกระบวนการต่อไป ดังนั้นเรื่องนี้ ก็ นะ จริงๆเรื่องนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเพิกถอน เป็นของผู้หมวด ถ้าผู้หมวดท่านหนึ่งแต่ผู้กำกับบอกว่า เปลี่ยนเลยครับ มอบหมายให้ท่านรับ สำนวนนี้ไปดำเนินการแทน เนื่องจากมีความสลับซับซ้อนทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดุลพินิจซึ่งจะกระทบต่อ กฎ ของสำนักงานแห่งชาติทั้งสองฉบับ คำสั่งนะฮะ ดังนั้นจึงมอบหมายให้ผมนั้นเป็นผู้ดำเนินการแทน คดีใหญ่ <laughs> คดีเดิมพันทั้งประเทศเลยนะเข้าใจไหม ถ้าเราต่อสู้ชนะนะครับก็หมายความว่า กฎทั้งสองฉบับนั้นยังสามารถบังคับใช้ได้ แต่ถ้าเราแพ้เพิกถอนกฎปั๊บโอ้โห ผลกระทบก็จะเกิดกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเพราะไอ้ค่าปรับที่ปรับไปแล้วไอ้แบบ ใบสั่งจราจร หรือมาตรการอะไรต่างๆที่เรามีไปแล้วก็จะได้รับการ เพิกถอน โดยคำสั่งศาล เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ เพราะถ้าเพิกถอนโดยคำสั่งศาลปั๊บหมายถึงความรับผิดชอบจะตามมาเนี่ยใหญ่หลวงมากทั้งการชดเชยค่าเสียหายอะไรทั้งหลาย โอ้ จะเป็นอะไรที่มันหนักหนาสาหัส ดังนั้น จึงไม่สามารถ <laughs> ให้คนอื่นทำได้ ต้องแทงให้ดรชาลอนั้น มาลุยแทนแต่ผมมองแล้วผมอ่านแล้ว ผู้ฟ้องมีความรู้ด้านกฎหมายมากมีการเทียบเคียงเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศมีการเทียบเคียงเรื่องของ เอ่อโอ้ถือว่ามีเป็นผู้มีองค์ความรู้ นะครับมีการอ้างเรื่องของหลักนิติวิธีที่ชอบด้วยกฎหมาย เรื่องของการตีความในลักษณะของว่ากฎหมายพรบกฎหมายพรบจราจรนั้นมี ลักษณะที่เป็น สภาพบังคับทางอาญาอยู่ด้วยดังนั้น การจะแก้ไข อะไรแก้ไขกฎหมายลำดับรองหรือออกกฎหมายลำดับรองนั้นจำเป็นจะต้องมีการ เอ่อทำเรื่องของ ผลกระทบมีการสำรวจการรับฟังความคิดเห็น และต้องวิเคราะห์มีความจำเป็นในการที่จะออกกฎหมายและออกกฎหมายนั้นเกินกว่าขอบเขตที่กฎหมายแม่ให้กำหนดไว้หรือไม่นะครับและนอกจากนี้เรื่องของการขนส่งสินค้าก็จะกระทบต่อเรื่องของ ข้อตกลง นะครับ เรื่องของการส่งสินค้าข้ามแดนอีก โดยการเดินทางทางถนน นะครับโอ้ ก็ถือว่ามันจะกระทบต่อภาพรวมทั้งประเทศ ผมเห็นชอบว่าคำฟ้องนี้เป็นคำฟ้องที่ น่าสนใจมาก อ่านแล้วนะครับมีเรื่องของการยกข้อกฎหมายเข้ามานะครับเรื่องของความชอบเรื่องของขั้นตอนการออกกฎว่าด้วยเรื่องของการหลักความการรับฟัง ทุกฝ่ายนะครับหลักพื้นฐานของระบบกฎหมายมหาชน ที่ฝ่ายปกครองนั้นจะต้องนำมาใช้ในการออกกฎออกคำสั่งหรือการกระทำอื่นใดที่กระทบต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชน อัดแน่น ด้วยเนื้อหาสาระ อัดแน่นด้วยข้อเท็จจริงนะครับที่เป็นเรื่องของกฎหมายปกครองกฎหมายมหาชนล้วนๆดังนั้น เหมาะสมแล้ว <laughs> ที่จะมอบคดีนี้ให้กับ Dr.PRACHCHA เหล่านั้นถ้าเป็นผู้ทำ และผมไปดูโพสต์ดูรายชื่อของผู้ฟ้องคดีแล้ว นะฮะปรากฏว่าคนนี้ไม่ธรรมดาเพราะเป็นนักกฎหมายที่ระดับ ระดับเทียบได้ก็ระดับผู้บัญชาการนะถ้าเทียบตำแหน่งของท่านนะระดับผู้บัญชาการ แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นตำรวจนะเขาเป็นบุคคล ข้าราชการหน่วยงานอื่นนะครับแต่ว่าฟ้องคดีเพื่อประโยชน์สาธารณะตรงนี้นะครับก็ต้องมาต่อสู้ในข้อเท็จจริงข้อกฎหมายและดุลพินิจแล้วก็การมีการเทียบเคียงเรื่องของกฎหมายระหว่างประเทศด้วย น่าจะสนุกนะ ผมชอบงานหนักๆงานหินหินอยู่ที่ชอบ นะครับก็ วันนี้ พอได้รับคำฟ้องมาปั๊บก็ดำเนินการตามโปรเซสนะครับให้ทางด้านฝ่ายกม.นั้นชี้แจงข้อเท็จจริงมาและผมก็ต้องไปรวบรวมเรื่องของ เอ่อข้อกฎหมายและก็ระเบียบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยและที่สำคัญ มีการขอคุ้มครองชั่วคราว นะครับเรื่องของการขอทุเลาการบังคับกฎ นะตั้งสองฉบับด้วยดังนั้น จำเป็นจะต้องมาแก้เรื่องของ อ คำสั่งทุเลา โอเค ทั้งหมดทั้งมวลนั้น คือภารกิจใหญ่หลวงที่ ที่เราได้รับ ได้รับผิดชอบในสำนวน แต่ก็โอเคฮะผม ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากผมบอกเลยว่าการสู้คดีมานะครับตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยเจอเคสนี้แล้วเป็นเคสที่ท้าทายมากนะวีวอล์กไม่เท่าไหร่วีวอล์กเป็นเรื่องของกลุ่มเฉพาะกลุ่มของบุคคลแต่เคสนี้
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องหมดยุคเลยเดี๋ยวถึงเวลา
เป็นเคสที่เกี่ยวกับ
จะไป
ประชาชนทั้งประเทศ นะเรื่องของจราจร กฎจราจรเรื่องของ เอ่อ จำนวนค่าปรับ และก็เรื่องของแบบใบสั่ง น่าสนใจมากน่าสนใจจริงๆติดตามดูนะครับเคสนี้ นะอ่ะ ท่านใดมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็มาได้นะครับภารกิจก็ยังมีกันอยู่นะฮะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็ ยังต้อง save ตัวเองด้วยในช่วงของวิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับโอไมครอน นะฮะ อืม นะครับก็ ต้องติดตามกันดูนะฮะคดีนะ อ่ะเรื่องต่อไป มันมีเรื่องของประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของ จราจรต่อ นะเพราะมันจะเกี่ยวเนื่องนะครับจากกรณีเรื่องของกฎจราจรเรื่องของอุบัติเหตุด้วย นะฮะ น่าสนใจมาก เดี๋ยวต้องอ่านดูนะเคสนี้ต้องอ่านยาวนะครับอาจารย์มีอะไรสนใจไหม คุณสุภาพร นะครับมีอะไรจะสอบถามไหมนะครับ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับเพราะว่าอ่านคำฟ้องแล้วก็น่าสนใจมากน่าสนใจ โอเค ว่ากันไป ทีนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ต้อง standby กัน <laughs> เพราะว่านะ ต้อง standby กัน นะฮะ เรื่องต่อไปนะครับ หลังจากที่ ช่วงของการ แต่งตั้งยกย้ายหมดไปละ สวัสดีท่านประภาสด้วยนะครับมาพี่ชายที่แสนดีนะครับวันนี้เข้ามา เข้ามาติดตามน้องชายไลฟ์สด นะครับวันนี้คุยเรื่องของคดีปกครองเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวผมย้อนนิดนึง มีการฟ้องขอเพิกถอน กฎของ สำนักงานแห่งชาติสองกฎ กฎที่ออกโดยพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับเรื่องของ เอ่อ การกำหนดแบบใบสั่งเจ้าพนักงานจราจร และเรื่องของการกำหนดจำนวนค่าปรับ สำหรับความผิดตามพรบจราจร นะครับดังนั้น การฟ้องเพิกถอนสองอย่างนั้นเนี่ยมันจะกระทบต่อเรื่องของ การปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานแห่งชาตินะครับโดยเฉพาะงานด้านจราจร นะครับ หมายความว่ายังไงสุดปัง <laughs> นะสุดปังเลยเลย นะโอเค <laughs> อ่ะ อันนี้ ก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าช่วงนี้ มันต้องออกงานเยอะพอออกงานเยอะว่าแม่บ้าน อดรนทนไม่ไหวที่เห็นสามีนั่งหัวร้านประชุมอยู่ให้ความเห็นทางกฎหมายในหน้าสื่อในหน้าอะไร ก็เลยล็อกตัว นะครับเข้าไป ร้าน ครับปรับปรุงบุคลิก นะก็เลยเสริมมานะ ก็ตอนนี้รออีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าจะได้สองอัน อันนี้เป็นของแบบมาตรฐานทั่วไปแต่อีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของการตัด เหมาะสมกับ เส้นผมเราพอดี ก็อีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับก็จะนัด ไปใส่ อันที่สองเราก็จะมีบุคลิกที่มัน ดูดีขึ้น <laughs> อย่าว่ากันนะครับว่ากันนะเราก็ต้องการที่จะมาเสริมบุคลิกอยู่แล้ว นะครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา